มีแต่คนสวยมัดรวมคนบันเทิงเวอร์ชันนางสงกรานต์ 2567 ค่ะ สวยสง่าออร่าจับทุกคนจริงๆ โดยในทุกๆปีนั้นเรามักจะเห็นว่ามีคนบันเทิงมากมายลุกขึ้นมาแต่งตัวชุดไทยเป็นนางสงกรานต์กันมากมายค่ะ ซึ่งในปีนี้มีคนบันเทิงไม่ว่าจะเป็นพลอยเชอร์มาน บุญยศักดิ์ และแอนโทเนียโพซิลส์ รองอันดับ1 Miss Universe 2023 ได้รับเกียรติให้แต่งเป็นนางมโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำปีค่ะ นางสงกรานต์ทรงนามว่ามโหธรเทวี ทรงพหุรัตน์ทัดดอกสามหาว อาภรณ์แก้วนิลรัตน์ ภักษาหารเนื้อทราย พระหัตถ์ขวาทรงจักร พระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูล เสด็จไสยาสน์ลืมเนตรมาเหนือหลังมยุรา เป็นพาหนะ และในวันนี้เองทางทีมงานก็ได้รวบรวมภาพคนบันเทิงแปลงโฉมเป็นนางสงกรานต์มาให้ได้รับชมกันอีกด้วยค่ะ